สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ป๊อปอายก็อยู่นาเช่นเคยค่ะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องค่ะ ผลลาวออกแล้วนะคะ ลาวฮานอยแล้วก็ แม่นลาวฮานอยแล้ว ลาวสามัคคี ตั้งสติ ตั้งสติ ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา แล้วก็ฮานอยจ้ะพี่น้องจ๋า ผลคือโอ้ย ประทับใจในผลงานแฮงค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สุดยอด โปรเฟชชั่นแนลแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ยังยกตัวอย่างให้เลยจ้า วันนี้ป๊อปอายให้มาเลยนะ มื้อนี้ป๊อปอายเฮ็ดแต่เช้าให้พี่ให้น้องเลยเด้ พี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปป๊อปอายตั้งแต่มื้อเช้านี่ พี่น้องก็สิหมานอยู่นั่นล่ะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งป๊อปอายส่งเลขเข้าในกลุ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย แมงมาแต่ไสนี่ โอ้ย แมงมันค่ะ แมงมัน ตัวบักใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวป๊อปอายจะเปิดให้ดูนะจ๊ะ นี่ค่ะพี่น้อง ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ป๊อปอายให้ไปเด่น 6 รอง 7 นะคะพี่น้องค่ะ เด่น 6 รอง 7 คำว่าเด่นของป๊อปอายคือเด่นจริงๆ นะคะ เข้าไปที่ 0660 ค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปเต็มๆ เลย รอบนี้ป๊อปอายให้ไปเข้าไปเต็มๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า 7 ก็มีจ้ะพี่น้อง แต่ว่า 7 นี่หลุด 7 หลุด 7 เปลี่ยนเป็น 1 <laughs> มันก็ธรรมดาล่ะพี่น้อง มันก็สิมีหลุดแน่เข้าแน่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่วันนี้ปังนะคะพี่น้องคะ นี่ล่ะ คนนอนไฮ่นอนนาก็สิมีของดีจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะ ส่วนลาวสามัคคีเด้อพี่น้อง ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีป๊อปอายให้ไปเด่น 7 รอง 4 ค่ะพี่น้องจ๋า เด่น 7 รอง 4 นะคะ เข้าทั้ง 7 เข้าทั้ง 4 ค่ะพี่น้องคะ นี่ 57 กับเข้าพี่น้องค่ะ 57 กับเข้าจ้ะพี่น้องจ๋า หลักสี่กับเข้าจ้ะ 48 นะคะพี่น้องค่ะ 48 748 เป็นไดพี่น้อง คันเติม 8 ลงไปนี่ โอ้ย ก็สิโพดสิโพค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าสมมุติผู้ใดตามติดของป๊อปอายก็สิมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์แบบนี้ประจำค่ะ แต่ตอนนี้ป๊อปอายขอไปไต่อึ่งก่อน เดี๋ยวสิว่าป๊อปอายขี้ตั๋วพี่น้อง ป๊อปอายอยู่นาอีหลีเด้ นี่ บรรยากาศอยู่นา นี่นี่นี่ สิเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย นี่ ไปไต่มาแล้วได้ตัวหนึ่งพุ้นน่ะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> ไปไต่มาแล้วได้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนี่ เดี๋ยวสิไปไต่อีกพี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่า มื้อนี้ปังทุกลาว ปังทุกน้อย ขอบคุณสำหรับการที่คอยซัพพอร์ต ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ ขอบคุณที่เข้ามาดูและให้กำลังใจป๊อปอายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วป๊อปอายสิพยายามทำคลิปที่มีคุณภาพมาให้พี่ให้น้องชมอีกนะจ๊ะ มื้ออื่นป๊อปอายก็สิเฮ็ดเลขลงอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า สิพยายามจัดสรรเวลา แล้วก็สิพยายามเร่งเฮ็ดคลิป เร่งส่งแนวทางให้พี่ให้น้อง แล้วก็สิพยายามออกมาเฮ็ดเวียก ตอนนี้ก็กรีดยางเพิ่งแล้วพี่น้อง บ๊ายบายจ้า หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์จ้า